เอาอีกแล้วทั้งคนทั้งแมว เนี่ยคนก็อยู่ฝั่งนู้นแมวก็อยู่ฝั่งนี้จะขึ้นไปทำอะไร โอ้ยตายแล้วดูคนก็ คนก็คนเนาะนะมาก็สายทำงานก็ เอ้ย เขามากันหมดแล้วยังไม่ทำงาน ดู เอา ลงมาได้หรือยัง นะ
มานี่ มานี่ มานี่ดิข้ามมานี่
เอาขึ้นไปได้ก็ลงมาได้เอา โอ้ยนอ ครับทั้งคนทั้งแมว <laughs> เอาแล้ววะ <laughs> ตามไป ตามขึ้นไป นะ นะตามขึ้นไปนะ ไป <laughs> โอ้ยเนาะ หักทั้งคนทั้งแมว ซูมือ ลงมาแล้ว ลงมา ไม่ลงมาเหรอ ลงมาดิ ลงมา ลงมาเร็ว
ไปลงไปก่อนไป
ๆลงมา
ไปลงลงลง
โอ้ โอ้ยดูไข่เบ้อเร่อเลยมึงอ่ะ
มาลงมา ไข่เบ้อเลยทั้งไข่แมวไข่คน มาลงมา ไป มาลงมาเร็ว มา ไปเร็วเร็ว มาลงมาเร็ว
<laughs> ดูไข่มัน
มึงไปนอนอยู่นั่นเนี่ยไปแล้วนะ ไปเร็วเร็ว
จะเอ๋ อาจะเอ๋ ลงมา เร็วๆลงมา ไม่ลงมาก็อยู่นั่นแหละ ไม่ลงมามันก็อยู่นั่น ไม่ต้องมาแง้วแง้ว ดูความซนของนางครับดู นะฮะ ขึ้นไปทำไมอ่ะ ฮะ เราขึ้นไปทำอะไรข้างบนนะลงมา ฮะ โอ้โห ฮะขึ้นไปทำอะไร ขึ้นไปเพื่อ จริงๆเลยนะเราเนี่ยแล้วจะลงยังไงอ่ะ ลงมาเร็ว แต่นางก็ลงมาได้นะครับไม่ใช่ลงมาไม่ได้นะ เร็วๆลงมา ดูเขาลงมานะครับ เดี๋ยวดูเขาลง ลงมาเร็ว อันนี้มา เร็วๆลงมา เร็วๆ เอา ลงมาเร็วๆ ลงมา ไม่ยอมลงครับ ก็ไม่ยอมลงอ่ะ เอาลงมาแล้ว นี่ นะครับ ดูความซนของนางนะ ครับซนมากนะครับชอบมากเลยปีนต้นมะขามเนี่ยฮะชอบมากเลยใช่ไหม ฮะชอบมากเลยปีนต้นมะขามเนี่ยเอ้ย น่ารักมาก น่ารักจุงเบย น่ารักมาก ดูดิเนี่ยชอบจังเลยต้นปีนต้นมะขามเนี่ย ลงมานะครับ ชอบปีนต้นไม้ ลงมาเร็ว ลงมา ลงมา ลง ตบไป